ชาบูเสียบไม้มาล่า
ชาบูเสียบไม้
มาล่าด้วยดิเอาใหม่1 2 3
ก็ไม่โบกอ่ะ
1 2 3 ชาบูเสียบไม้มาล่า
ชาบูเสียบไม้หมาล่า
ทำกินเองนะคะ
ใช่แล้ว
ไปค่ะพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนี่เพื่อนๆเดือดๆร้อนๆเลยค่ะ
อืม
สวัสดีนะคะทุกคนมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ
ครับ
เมนูแก้แห้งนะคะ
อืม
ทานร้อนๆเดือดๆเลย
อืม
นี่เพิ่งตั้งหม้อเมื่อกี้เอง ไม่รู้สุกยัง ผักก็มีนะคะผักก็จะมี <laughs> กวางตุ้งไต้หวัน มี กะหล่ำอะไรคะอะไร
ผักกาดลุย
ผักกาดขาวผักกาดลุย
อืม
ตั้งโอแล้วก็มี
อืม
ผักบุ้ง
อืม
เดี๋ยวรอให้มันเดือดๆยุ่ยๆก่อน เป็นยังไงนะขอซดน้ำหน่อยได้ไหม ซดน้ำหน่อยได้ไหม
แป๊บนะ
เป็นไหนจ๊ะ
เอาผ้า ไหนชู่ก่อน
สูตรชงฉิงเข้มข้นมาก เริ่มเลย
มีไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีสอันนี้ เห็ดพันเบคอนนี่น้ำจิ้มฉูดชงฉิงของเรา ฉูดชงฉิง นี่จิ้มหน้ากล้องโชว์เลย
อืม
ข้นๆเลยนะคะ นี่
นี
ไป่ ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆมา
อื้อหือ ร้อน
เป็นไง ร้อน
น้ำจิ้มอร่อย กินหม่าล่าเนี่ย
น้ำจิ้ม ผสมน้ำส่วนน้ำราดมาล่าแล้วก็ผงมาล่าด้วย
อืม
ดูนี้มันจะเป็ดลิ้นชาหรือเปล่า ร้อนๆ ยังไม่สุกกับตัวเอง มันจะเหนียวนะ ยังเคี้ยวไหวป่ะ
ไหว มีอะไรไก่ใช่ไหม
หมูไม่มีไก่
หมูเออหมูไม่ป่ะ
อร่อยมาก
นี่ครับหมู
อันนี้หมูหมักเองนะ
อืม
ไง
อร่อย นี่ฮะ
ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆมาเลย มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะใครอยู่ใกล้มาทานด้วยกัน
อืม
หยุดไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
อืมอร่อยมาก ต่อเลยฮะเดี๋ยวขาดตอน
อร่อยอ่ะ
หมักเองก็อร่อยเนี่ย
อืม อ่ะ
นี่ครับ อืมเดือดเดือดเลย
ลืมมาห่อน้ำซุปให้เพื่อนๆดู
อืม
44 บาทต้องซื้อที่โลตัส มันเป็นสูตร น้ำซุปหม่าล่าสูตรชงฉิงอ่ะ นี่ค่ะโอ้ยข้นๆเลยนี่ รูดเลยค่ะ อร่อยมาก
ไส้ลองไส้ดีกว่า นี่ครับไส้ อืม อร่อย
เดี๋ยวเสียงจะ อีก
อืม นี่ครับ
เออ
อืม
เห็ดพันเบคอน ร้อนๆเลย นี่ค่ะ
อืม
คนแบบนี้เลยนะเห็นไหม มันเยิ้มเลย โอ้ย
ยอดอ่ะ
ช่ำว่ะ
อืม อร่อยมากเพื่อนๆ อันนี้หมู ฮะหมูหมักฮะ
ร้อย
อืม
หมักให้เลย
อืม อืม อย่างอร่อย
กรอบ นะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนให้มัน นี่ค่ะ เห็ดพันเบคอน
ต่อด้วยไส้อีกฮะ อร่อย
ซุป อันไหนบอกกินหน่อยเดียวไม่ใช่หรอ
อร่อย นี่ครับเป็นไงนี่มัน
อืม อืม
ยังเดือดอ่ะ
อืม
นี่ปูอัดตรงนี้ ปูอัดย้วยเลย ยอด
เข้มข้นมาก
อย่างอร่อยเลยครับ
น้ำหม่าล่าซื้อที่โลตัสนะคะ น้ำจิ้มก็อร่อยน้ำซุปก็กลมกล่อม ไม่เคยกินอย่างนี้เนาะ
อร่อยมาก
เอาละ ไปต่อค่ะ
นี่ฮะ
ฉ่ำมากอู้
พันเบคอนเอ้ย
อู้
เบคอนพันฮอทดอก
โอ้โหห้อยเลยห้อยเลย
อืม
ปูอัดค่ะ กลัวมันร้อน
ร้อนนะ
ร้อนจริง
ร้อนร้อนจริง ผมว่าต้องยกออกมาให้มันนั่นก่อน
เอาไว้ก่อน
เนี่ยเขายกมาพักก่อนนะฮะ นี่ครับไส้กรอก ต้องมาพักก่อนครับมันถึงจะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ไปค่ะ ยุยจนร่องแร่งเลย
อร่อยอ่ะ ให้เบอร์เต็ม10
50 51อร่อยคุณ
อืม
จริง กินแต่หมูจุ่มแจ่วธรรมดา ไม่ได้เคยกิน <coughs> ชาบูหม่าล่าอย่างนี้ที
อืม
ทำครั้งแรกเลย เนี่ยเพื่อนๆน้ำซุปนะคะ เราใช้เนี่ย ซอส น้ำซุป ซุกี้ชาบูหม่าล่าสุดเข้มข้นของเพียฟู้ดนะคะนี่ ยี่ห้อนี้เลยค่ะซื้อที่โลตัสนะคะไม่ได้สปอนเซอร์นะคะซื้อกินเอง
ใช่ครับ
ยี่ห้อนี้44 บาทได้เลย1หม้อ กินได้ประมาณ 4-5 คน
อืม
ส่วนน้ำจิ้ม ก็ พันท้าย สุกี้พันท้ายนรสิงห์แล้วก็
อืม
มีน้ำหม่าล่านิดนึงแล้วก็ผงหม่าล่า แล้วก็โขลกพริกโขลกกระเทียมใส่นี่ค่ะนี่ข้นๆแบบนี้เลย
อืม
เผ็ดร้อนอร่อย
โอ้ขึ้นเลยฮะเนี่ย
กินแล้วแบบโล่งหัวดิ แบบมัน ขึ้นเดียว
อืม
ไปค่ะ
อืม
นี่มีไส้กรอกนี่ด้วยนะ
เหรอ
เอาไหม
มีกี่อันนะ
อันเดียวเอาดิ อันนี้ไส้กรอกอันนี้ไส้อั่วนี่โชว์ใกล้โชว์ใกล้กล้องก่อน
ไส้อั่ว นี่
จะมีเครื่อง
มีเครื่องด้วยนะนี่
พวก เหมือนไส้กรอกเผ็ดอ่ะ
ครับ มาครับ อือหือ
นี่ค่ะ หมูนะ
อือหือ
มาเลยเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ นี่
อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยนะฮะ
สั่งเลยใช่
อืม
อร่อยมาก
โอ้ เผ็ดจริงๆ
หาผักกินก่อน มีจองนะ มีจองด้วย <laughs> ไม่มีตะเกียบดิ
อืม
กวางตุ้งไต้หวันนะคะ
ใช่ครับ อือหือจิ้มมันน้ำจิ้ม มาชนกัน
จุ่มน้ำจิ้มมาจุ่มน้ำจิ้ม
จริง
จริง ว้ายย้อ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 ย
อือหือ
น้ำจิ้มข้นๆเลยค่ะ ผักมีประโยชน์กินเยอะๆ3 คำ
อือหือ
ฉ่ำมาก
อร่อยมากครับ ลองทำกันดูทานกันดูนะฮะ อื้อหือ
หมูค่ะ
อื้อฮือ
อร่อยมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราขอตัวไปทานต่อกันนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้
ครับ
หม่าล่าชาบู แซ่บมากๆเลยค่ะ น้ำซุปอย่างที่เราบอกเลยนะคะ
ครับ
น้ำจิ้มผสมอย่างที่เราบอกได้เลย อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ
ใช่ครับ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนละค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย รักนะจุ๊บๆ